โอ้โห แล้วมาฟังเพลงอะไรคะเนี่ย สี่โมงเลยเนี่ยแสงเริ่ม โอ้โหไอ้ตอนยอนโอ้เข้าบรรยากาศมากเลย มาน่านต้องฟังตาตอนยอนเลย ตอนนี้เราอยู่น่านแบบน่านเนิบเนิบตาตอนยอนได้นะลูกนะ ไม่รีบ น้องว่าชอบเพลงนี้ไหม เออชอบ น้องโมชอบเพลงนี้ ตอนยอนตอนยอนตอน ถ้าชอบก็ต้องหัดร้องนะ
ไปขายหัวเฮียก่อน
ตอนยอน ตอนยอนตอน ตอนนี้เรากำลังจะไปสันติสุขบ่อเกลือนะคะ โมรู้ไหมว่าแม่อยากกินอะไรตอนเนี้ยแม่อยากกินอะโวคาโดกับลูกพลับอ่ะ ไม่รู้จะเจอป่ะ เรายังไม่ได้ ขึ้นเขามากเลย เราจะใช้เส้นถนนลอยฟ้านะ
ขายมาเฮียก่อน
ขายนาด้วยนะ แล้วโมฟังนี่รู้เรื่องกับเขาปะ อุ้ยมีม้าด้วย ข้างทางนี้นะโมมีม้าด้วย
ไปขายตัวเฮียก่อน
หัวเราะรู้เรื่องไหมเนี่ยรู้เรื่องไหม ยอนตอนยอนตอนยอนเริ่มขึ้นเขาแล้วครับ วันนี้เราจะไปถนนลอยฟ้ากันโอ้ยสะดุ้ง โอ้ยตอนยอนจบแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจบคลิปพร้อมตอนยอนก่อนนะอาหันมายิ้มหน่อยดิ โอเคนะ